สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูจอยอีกแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูจอยจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องประสาทสัมผัสทั้งห้า ห้าอย่างนี่เลย ประสาทสัมผัสทั้งห้าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรนะเด็กๆลองดูหน้าจอหน้าจอครูจอยสิคะ เกี่ยวกับเรื่องของการมองเห็น การได้กลิ่น การชิมรสการได้ยินและการสัมผัสว้าวนี่แหละค่ะคือประสาทสัมผัสทั้งห้าก่อนที่ครูจอยจะไปสอนเด็กๆครูจอยมีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องด้วยกันค่ะเป็นนิทานเรื่องราวเกี่ยวกับน้องต้นกล้าดูซิว่าน้องต้นกล้าเนี่ยจะไป ผจญภัยไปเจอกับอะไรอ่ะเด็กๆอยากฟังหรือยังคะถ้าเด็กๆอยากฟังแล้วไปชมนิทานกันเลยว้าวผีเสื้อสวยจังทั้งปีกและลายต้นกล้าชอบใจ มองไม่เบื่อเลย ต้นกล้าในกระจกทำไมตลกจังชอบทำท่าทางตามอย่างต้นกล้า bye bye จุ๊บจุ๊บพี่ส่งจูบให้ต้นกล้า bye bye พี่ไปโรงเรียน กริ๊งกริ๊งกรุงกริ๊งลมพัดกระดิ่งไกว ต้นกล้าชอบใจเสียงใสฟังเพลิน กาแฟหอมกรุ่นคุ้นกลิ่นตอนทุกเช้าพอชอบร้องว้าวหอมไหมต้นกล้า หอมกลิ่นดอกไม้ชื่นใจต้นกล้ากลีบขาวงามตาชื่อว่ามะลิ มะนาวหั่นใหม่แม่ให้ชิมดู ต้นกล้าปากจู โอ้ย โอ้โห เปรี้ยวจัง ไอศครีมหวานหวานเบิกบานหัวใจ ต้นกล้าสดใส ชอบใจไอศครีม แก้มพี่ป้องป่อง ขอลองจับหน่อยต้นกล้าค่อยๆลูบแก้มของพี่ ต้นตะบองเพชรอุ๊ยอุ๊ยโอ้ยอุ้ยเข็ดแล้วจ้าหนามแหลมจริงนะต้นกล้าเจ็บจัง โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะเกี่ยวกับต้นกล้า ต้นกล้าไปเจอกับอะไรมาบ้างเนี่ยเมื่อกี้ไปเจอกับเริ่มแรกเลยเจออะไรนะมองดูผีเสื้อใช่ไหมคะมองดูผีเสื้อการมองดูผีเสื้อก็คือใช้ตาถูกไหมคะมองดูผีเสื้อหอมกลิ่นกาแฟมองดูกระจกชิมรสมะนาวใช่ไหมคะแต่ชิมรสมะนาวแล้วเป็นยังไงลูกเปรี้ยวมากเลยอืมนี่แหละค่ะอ้าวแล้วทำไมชิมรสมะนาวแล้วถึงเปรี้ยวมองแล้วทำไมต้องใช้ตามองใช้อย่างอื่นมองได้ไหมใช้อย่างอื่นฟังได้ไหมว้าวเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่าประสาทสัมผัสเนี่ยมันคืออะไรครูจอยจะสอนเด็กๆนะคะว่าประสาทสัมผัสห้าทั้งห้าเนี่ยก็คือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการรับรู้สิ่งต่างๆผ่านอวัยวะรับความรู้สึกเมื่อกี้ครูจอยพูดคำว่าอวัยวะรับความรู้สึกแสดงว่าอวัยวะทั้งห้าของเด็กๆที่ครูจอยบอกเมื่อกี้เป็นอวัยวะที่รับความรู้สึกอ่าอวัยวะที่รับความรู้สึกก็มีอยู่ห้าอย่างด้วยกันเลยหนึ่งคือการมองเห็นรับความรู้สึกผ่านอะไรคะผ่านดวงตาต่อมาอ่าอวัยวะที่รับความรู้สึกคือพอเราสูดเข้าไปเราได้กลิ่นอ่ะอวัยวะต่อมาคือลิ้นรับความรู้สึกโดยการชิมรสใช่ไหมคะอวัยวะที่รับความรู้สึกต่อมาก็คือการได้ยินต่อมาคือมือเราไปสัมผัสเราไปจับแล้วเราก็ได้รับความรู้สึกทั้งห้าอย่างนี้เมื่อเราได้รับความรู้สึกแล้วเราก็เลยเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าเย้อะไรนะเรียกว่าอะไรนะประสาทสัมผัสทั้งห้าเย้หรือเรียกว่าอวัยวะที่รับความรู้สึกอวัยวะรับความรู้สึกก็คือประสาทสัมผัสทั้งห้าใช่ไหมคะเก่งมากเลยต่อมาตาอวัยวะอวัยวะรับความรู้สึกอันแรกคือตาตาเรามีไว้ดูอ่าเหมือนกับต้นกล้ามองดูผีเสื้อใช่ไหมคะต่อมาจมูกจมูกเรารับความรู้สึกอะไรลูกอ่าเอาไว้สูดดมใช่ไหมคะไว้สูดดมไว้หายใจใช่ไหมคะอ่านี่เลยเหมือนเราดมดอกไม้ดมกลิ่นต่างๆใช่ไหมคะต่อมาแล้วอะไรคะต่อมาอะไรลูกอ่าลิ้นลิ้นมีไว้ชิมรสชาติใช่ไหมคะรสเปรี้ยว หวาน มันเค็ม เด็กๆเคยชิมรสอะไรแล้วบ้างนะเหมือนกับต้นกล้าต้นกล้าชิมไอศครีมแสดงว่าไอศครีมต้องมีรสอะไรเหรอมีรสหวานแต่ถ้าเป็นมะนาวล่ะ อะไรนะมะนาวต้องเป็นรสอะไรนะอ่าไม่บอกดีกว่าให้เด็กๆตอบครูจอยนะ ต่อมาหู หูหูมีไว้ทำอะไรลูกมีไว้ทำอะไรคะรับความรู้สึกโดยการฟังเสียงการได้ยินใช่ไหมคะนี่เลยกรุงกริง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 เราก็ได้ยินใช่ไหมคะ ต่อมา อันต่อมาอันสุดท้ายอวัยวะที่รับความรู้สึกคือมือ มือเช่นเราไปจับ แก้ม อุ้ยเป็นไงคะนุ่มมากเลยเออคุณจอยจับปากกา ปากกาเอาไว้เขียนใช่ไหมคะเหมือนกับต้นกล้าต้นกล้าเอามือไปจับ หนามของตะบองเพชรอุ๊เป็นยังไงคะถ้าเป็นอะไรที่แหลมคมมันก็ต้องเป็นอะไรลูกเจ็บใช่ไหมคะโอ้โห นี่แหละค่ะเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้า ในย้ำอีกรอบหนึ่ง ประสาทสัมผัสทั้งห้าคืออะไรคะ คืออวัยวะอะไรลูกอวัยวะที่รับความรู้สึกเก่งมาก เย้ต่อมาเหมือนเดิมเลยท้ายกิจกรรม ท้ายกิจกรรมครูจอยก็มีอะไรลูก อ่ามีเกมเหมือนเดิมเลยมีเกมสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันใช่ไหมคะอ่ะเกม จับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันเขาบอกว่าจงลากเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กันว้าวอึ๊บอ่าอันนี้คืออวัยวะ ต่อมาภาพที่แสดงถึงอวัยวะต่างๆและต่อมาคือ เราทำอะไรอ่า แถวที่หนึ่งโยงไปหาแถวที่สอง แถวที่สองโยงไปหาแถวที่สามหนึ่งสองสามมันจะสัมพันธ์กันนะอ่ะอันแรกเลยตา ใครนะที่ใช้อวัยวะ อวัยวะเกี่ยวกับตาใครนะเด็กผู้ชายคนไหนนะเด็กๆบอกครูจอยหน่อยสิโยงไปโยงไปจับไปเลยจับไปเลย อ่า ต่อมา ตาตาเรามีไว้ทำอะไรคะมีไว้ทำอะไรคะมีเอาไว้มองเรามองอะไรนะมองอะไรก็ได้แต่เราจะมองดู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 ทีวีอ่า ต่อมา ภาพอะไรคะจมูกจมูกจมูกใครกำลังทำอะไรเกี่ยวกับจมูกนะ ใครกำลังใช้อวัยวะจมูกอ่าเด็กผู้ชายคนนี้ เขาเป็นยังไงคะดมกลิ่นอยู่อือหือดมกลิ่นเราเขาดมกลิ่นอะไรนะดมกลิ่นอะไรนะ ดมกลิ่นดอกไม้ ต่อมาเลยต่อมาเลยมือ คนใครกำลังใช้อวัยวะเกี่ยวกับมืออยู่คะคนไหนลูกคนไหนคนที่อยู่ด้านบนใช่ไหมคะลากมาตรงนี้เลยอ่ามือ อวัยวะเกี่ยวกับมือทำอะไรคะมือเอาไว้สัมผัสสัมผัสอะไรคะสัมผัส จับดินสอนั่นเอง เก่งมากๆเลย อ่ะมีอีกหนึ่งหน้าเย่มีอีกหนึ่งหน้าแถวที่หนึ่งอ่าอวัยวะแถวที่สองคนกำลังใช้อวัยวะแถวที่สามเขาไปทำอะไรนะ อ่ะอันแรกเหมือนเดิมจมูกจมูกใครกำลังทำอะไรเกี่ยวกับจมูกคะภาพไหนภาพไหน ภาพไหนคะ อ่า ข้างล่างดมอะไรลูกดมอะไรคะ ดมกลิ่นดอกไม้ต่อมาภาพ หู ใครกำลังทำใช้อวัยวะหูนะ คนนี้ต่อมาหูไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้ฟัง ฟังวิทยุดีกว่าต่อมาสุดท้ายแล้วอะไรคะอ่าลิ้นลิ้นที่อยู่ในปากของเรานั่นเองลิ้นแอะนี่คนนี้กำลังจะรับประทานรับประทานอะไรนะ รับประทานอาหารนั่นเองเย้ เด็กๆเก่งมากๆเลยเย้ที่ครูจอยสอนเด็กๆไปแล้วเมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องของประสาทสัมผัสทั้งห้าอย่างเลยไหนเรามาทวนกันก่อนสิคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าอย่างมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคืออะไรคะตาตาคือการการอะไรลูกการมองเห็นใช่ไหมคะต่อมาจมูกคือการได้กลิ่นใช่ไหมคะต่อไปลิ้นลิ้นชิมรสชาติต่อไปหูคือการได้ยินและมือค่ะมือเราเอาไว้สัมผัสเย้ ประสาทสัมผัสทั้งห้านี้หรือเรียกสั้นๆว่าอวัยวะอะไรนะ อวัยวะรับความรู้สึกเย้ เก่งมากๆเลยสำหรับวันนี้ค่ะครูจอยก็มีเนื้อหาที่สอนเด็กๆเพียงเท่านี้แต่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 เหมือนเดิมเลย การบ้านการบ้านนะเด็กๆฟังดีๆนะ เด็กๆลองไป ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าอะไรก็ได้หนึ่งอย่างหรือสองอย่างอยู่ที่บ้านเช่น ชิมน้ำตาล ชิมมะนาว หรือดมกลิ่นอะไรก็ได้ อัดวิดีโอหรือรูปภาพ แล้วส่งมาให้ครูจอยดูทางไลน์นะคะครูจอยรอดูเด็กๆอยู่นะ เด็กๆอย่าลืมส่งมาให้ครูจอยดูนะคะสำหรับวันนี้ครูจอยไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในเรื่องต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ